วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของสีนะคะซึ่งมีอยู่หลายสีกรณีที่นักเรียนชอบสีเพียงสีเดียวนะคะเราจะถามตอบแล้วก็คุยกันว่าอย่างไรเชิญนักเรียนค่ะน้องอะตอมนะคะ พิงฉันชอบสีชมพูค่ะแฮปปทอร์ตมป้าป้าป้า Thank you everybody You are welcome <will> Very good Next children คนต่อไปค่ะ w o พี่เพลวิคเกอรเข้าทิปเก่งมากลูกต่อไปน้องบุ๊กนะคะเด็กชายอธิราชหมอช้างวัันือดูยูไไไลไูวัันือดูยูไเธอชอบสีอะไรคะไไลไูผมชอบสี เอร o กเก o ร์บุ๊กฮัวเวลคั n เน็กชื่อเรนเด็กคนต่อไปค่ะน้องแบมค่ะเด็กหญิงรสกรกองนา You are w e l วค่ะ huh? Good Next children เด็กคนต่อไปค่ะน้องเนตบ้านตะเคราะนะคะเด็กชายนัตพัสต์พบคุณโทษค่ะ What are you do you like? I like green What are you do you like? เธอชอบสีอะไรคะ I like green ผมชอบสีเขียวครับ h a n ป๊ป๊ป,ป Thank you everybody e ัวเลียวค่ะรอกพีพคนต่อไปน้องต่อรังสิมันสอนวัตครับ ชอบสีแดงครับแฮแอต Thank you everybody ครับ Everybody very good clap h a n d for yourself